สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้ได้มีโอกาสคุยแบบ 2 in 1 คือจะคุยถึงหนังเรื่อง Minamata ซึ่งเพิ่งเข้าฉายในประเทศไทยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม ใช่ไหม 2564 เข้าฉายชนกับหนังฟอร์มยักษ์ 3 เรื่องนะครับ ทั้ง Fast 9 ทั้ง Dune แล้วก็ทั้ง Jungle Cruise 3 เรื่องนี้ก็เลยแย่งโรงไปครองหมด แล้วก็เหลือโรงฉายให้ Minamata แค่เพียง 2-3 สาขาในประเทศไทยเท่านั้นเอง เท่าที่รู้ก็จะมีพารากอน พี่โอไปดูที่ เอสพลานาดไม่ใช่เมเจอร์รัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินฉายไม่ครบทุกวันด้วยบางวันก็ไม่ฉาย แล้วก็เอสพลานาดรัชดา เลือกดูรอบที่เช้าสุดของเมเจอร์รัชโยธินในวันที่ฉาย มีวันที่ไม่ฉายนะครับ ก็วันนั้นรอบนั้นมีคนดูอยู่เพียงแค่พี่โอเข้าไปดูตอนต้นเรื่องเลยตั้งแต่มีตัวอย่างหนังฉายไปได้สักพัก เราเข้าไปคนแรกไฟโรงยังสว่าง ก็ไม่เห็นว่ามีใครเข้าโรงเลย ดูไปสักพักสักพักสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ก็เห็นมีคนข้างหน้า ไม่รู้ว่าเราดูอยู่กับนั่นเป็นคนดูหรือว่ามีใครมาดูกับเราด้วยนะครับ ก็ จะบอกว่าขนาดฉายน้อยโรงน้อยรอบขนาดนี้ คนดูยังน้อยมากขนาดนี้แถมใช้ M-Pass ด้วย ไม่รู้ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ รายได้ทั่วโลกในขณะนี้ผ่านไปเพียงแค่จากที่รายงานใน IMDb เพิ่งจะได้แค่ 1,600,000 เท่านั้นเองนะครับ ฉายทั่วโลกแล้วนะ มีรายชื่อประเทศที่ฉายเยอะแยะ ประเทศที่ไม่ได้ฉายก็มี เนื่องเพราะว่าข่าวคราวคดีความของพี่จอห์นนี่เดป ยังคงไม่สิ้นสุดนะครับ เราก็ได้รู้แล้วว่าก็คลิปนี้ขอคุยแบบ 2 in 1 นะ คุยเรื่องนี้ด้วย แล้วก็คุยเรื่องพี่จอห์นนี่เดปด้วยนะครับ อาจจะมีสปอยหนังเล็กน้อย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็แทบจะไม่มีคนดูอยู่แล้ว พี่ขนาดพี่โอไปดูในโรงเนี่ย รอบน้อย โรงน้อย ยังมีคนดูน้อย รวมทั้งโปรแกรมในประเทศไทยจะถึง100คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คลิปนี้ก็เหมือนกัน คิดว่าคนคงจะดูรวมไม่ถึง100คน ก็ไม่เป็นไร เราจะพูดได้อิสระนะครับ ก็พี่จอห์นนี่เดป มีเรื่องกับหนังสือพิมพ์ The Sun หนังสือพิมพ์ The Sun เนี่ยเขาลงข่าวว่าพี่จอห์นนี่เดปตีภรรยา ก็คือแอมเบอร์เฮิร์ดนางเอกเรื่อง Aquaman แล้ว หลังจากที่มีคดีความกันเนี่ย ก็ Warner ก็เลยไม่ใช่ดิสนีย์ครับ ก็ ยกเลิก การจ้างพี่จอห์นนี่เดปมาแสดงนำใน Pirates of the Caribbean ภาค 6 แล้วเอาดาราผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาแสดงแทนนะครับ แล้วยังไม่มีข่าวคืบหน้าของงานสร้างนี้ เท่านั้นยังไม่พอ Warner เจ้าของหนัง ชุด Harry Potter ชุดที่ 2 ชุดสัตว์มหัศจรรย์ ก็ทำการยกเลิกพี่จอห์นนี่ในบทของกรินเดลวัน หรือ ที่ตัวแรกเป็นโคลินฟาเรลเล่นนะครับ เป็นร่างแปลง แล้วร่างจริงเป็นจอห์นนี่เดปก็ยกเลิกเปลี่ยนเป็นไปจ้างแมดมิคเคนเซนตัวร้ายจากเรื่อง Doctor Strange มาแทน แล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวใดๆมาอีก มีข่าวล่าสุดบอกว่าพี่จอห์นนี่เดปจะชนะคดีแอมเบอร์เฮิร์ดคือความจริงแล้วจอห์นนี่ไม่ได้ตีภรรยา แต่ภรรยาเป็นคนไปใส่ความว่าถูกตี แต่เรื่องราวรายละเอียดอันซับซ้อนเนี่ยจะเป็นยังไงจะจบลงยังไงอันนี้พี่โอ ไม่ได้ตามข่าวละเอียดนะครับ ใครที่มีความรู้ก็ช่วยอธิบายเพิ่มเติม หรือว่าติดตามข่าวโดยละเอียดช่วยอธิบายเพิ่มเติมในคอมเมนต์ให้ด้วย ก็แต่สรุปว่า ข่าวที่พี่จอห์นนี่เดปตีภรรยาแล้วลงในหนังสือพิมพ์เดอะซันเนี่ยทำให้งานของพี่จอห์นนี่เดปหายทั้งหมดแล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในระหว่างการค้างคาการฉาย ก็เลยทำให้ไม่ได้รับการฉายในหลายประเทศแล้วไม่ในประเทศที่โปรโมทก็ไม่ได้รับการโปรโมทเท่าไหร่ด้วย นอกจากเรื่องนี้ยังมีอีกเรื่อง Big City Night คือหนังที่แสดงร่วมกับ Forest Whitaker พูดผิด พูดติดกัน Forest Whitaker นะครับ เรื่องเกี่ยวกับศิลปินแรปทูพักกับบิกกี้ ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อประมาณ 10 ปี 20 ปีที่แล้ว อันนั้นตอนนั้นพี่โอยังเป็นบกหนังสือเพลงสากลอยู่เลย นะครับยังพอที่จะจำได้ที่มีที่ร้องเพลง Every Breath You Take เอาเพลงของ Sting มา cover อ๋อนั่นมัน Puff Daddy นี่ Puff Daddy ร้องให้ Biggie นะครับอ่ะเริ่มจะงงละ เอาละ เรื่องนั้น ก็คือพี่จอนนี่ก็มาแสดงเป็นนักข่าว ใน รู้สึกจะเป็นนักข่าวนะเรื่องนั้น หรือเป็นทนายนี่แหละ แต่เรื่องนี้เป็นนักข่าวนะครับ ตกลงเราจะได้เหลือจอห์นนี่เดปแค่ 2 เรื่องให้ดูในปีนี้หลังจากคดีความ หลาย ๆ ประเทศไม่ได้ดูนะ เราโชคดีนะบอกซะก่อน แต่ว่าฉายให้ดูแค่นี้คิดว่าหมดสัปดาห์นี้เรื่องนี้ก็อาจจะไม่มีฉายแล้วนะครับ ภาพถ่ายของเขาจะต่อสู้ความเป็นธรรมให้คนทั้งโลกได้รู้ จอห์นนี่เดปเป็น W. Eugene Smith เรื่อง Minamata ภาพถ่ายโลกตะลึง กำกับโดยผู้กำกับลาวิตาสซึ่งเราไม่ค่อยรู้จักผลงานของเขาเท่าไหร่นะครับ เรื่องทั้งเรื่องเป็นเรื่อง พี่จอห์นนี่เป็นช่างภาพของนิตยสาร Life นักข่าว ใครเกิดทันก็อาจจะเคยเห็นนะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่ลงเรื่องราวข่าวสำคัญของทั่วโลก เป็นหนังสือพิมพ์ที่ดี ฉบับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วตอนนี้น่าจะปิดตัวไปแล้วนะ หรือยังไม่ปิดก็ไม่รู้นะครับ แต่พี่โอเคย มีไลฟ์อยู่หาไม่เจอ แล้วสาเหตุที่เอาโปสเตอร์นี้มา ประกอบ เพราะว่า เราไม่มีภาพประกอบอื่นๆที่จะเอามาคุยกันไม่ได้ตัดต่อนะครับคลิปนี้ ก็นอกจากพี่จอห์นนี่เดปแสดงแล้วยังมีดาราญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยคนที่เป็นฝรั่งก็จะมีแค่จอห์นนี่เดป เป็นตัวเอกกับพี่บินไนฮี เป็นบก.ของหนังสือ Life อยู่ที่ อเมริกา แค่2คนนอกนั้น มี ตัวประกอบที่เป็นฝรั่งอีกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องเน้นหนักไปทางชาวญี่ปุ่นเป็นหลักมีมินามิเป็นนางเอกแสดงเป็นไอรีนแล้วก็2คนนี้เอามาให้ดูหน้าเฉยๆนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮิโรยุกิซานาดะกับทานาโดบุอาซาโนะ ผู้พูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วย คนที่แสดงเป็นลอร์ดไรเดนกับสกอร์เปียนในเรื่อง Mortal Kombat ก็ทั้งสองคนก็มาร่วมแสดงในเรื่องนี้และสองคนนี้เคยเจอกันมาก่อนแล้วในเรื่อง 47 โรนินของเคียนูรีฟนะครับ แต่โปสเตอร์เราก็มี UIP เคยให้ไว้แล้วหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอไม่งั้นจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับก็ เป็นเรื่องของคนญี่ปุ่นที่ ตกทุกข์ได้ยากจากสารเคมีของโรงงานชื่อชิโซะ เป็นโรงงานผลิตสารเคมีทิ้งสารเคมี ทิ้งสิ่งเป็นพิษ ลงแม่น้ำแล้วชาวบ้านก็เอามาใช้ ที่เมืองมินามาตะจังหวัดคุมาโมโตะซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกับที่เกิดภูเขาไฟ อิโซะอาโซะปะทุอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่ไม่รู้ว่าภูเขาจังหวัดคุมาโมโตะกับเกาะคิวชูเนี่ยอะไรใหญ่กว่ากันเราก็ไม่ได้ศึกษาแผนที่ศึกษาไปก็คงจะอ่านไม่ค่อยออกใครรู้ก็อธิบายบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับ มินามาตะเป็นเมืองในจังหวัดคุมาโมโตะ และประชาชนพลเมืองนี้ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำกินน้ำใช้ที่เสียทำให้เด็กที่เกิดออกมามีความพิกลพิการรวมทั้งคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยจะมีอาการตัวสั่น แล้วก็มือหงิกงอแบบว่าร่างกายผิดรูปร่างพูดไม่ได้ตาบอดหรือมีความพิการซ้ำซ้อนหลายอย่าง อันนี้เขาเรียกว่า เดิมทีก็มีโรคนี้มีชื่อเรียกแล้วต่อมาก็เรียกว่าโรคมินามาตะ เขาต้องการให้ประชาชนชาวโลกรับรู้ ถึงการมีอยู่ของโรงงานนี้ถึงการที่คนถูกทำร้ายและจะเป็นแบบอย่างในการต่อสู้ให้กับประชาชนที่ต้องต่อสู้กับ โรงงานที่ทำร้ายประชาชนทั่วโลก ก็เลยติดต่อให้ยูจีนสมิธไปทำข่าวที่ ญี่ปุ่น เมือง Minamata ยูจินสมิธก็เป็นคนติดเหล้าอยู่แล้วก็เลยสั่นไปด้วยนะครับ ก็เหมือนกัน พอพูดถึงหนัง คลิปนี้พี่โอก็ไม่ได้อยาก spoil อะไรทั้งนั้นมันเป็นหนังดราม่านะครับ ความยาว 1 ชั่วโมง 55 นาที คะแนนของประชาชนก็ให้ดีอยู่ที่ประมาณ 7 ส่วนนักวิจารณ์ให้แค่ 5 เต็ม 10 แค่ผ่านนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประชาชนอย่างพี่โอดูแล้วก็ให้ได้เท่ากัน ก็คือให้ได้เท่าประชาชนคือได้ 7 เต็ม 10 มีความพอใจในระดับหนึ่ง พอใจที่ได้เห็นจอห์นนี่เด็ปมาแสดง พอใจที่เป็นเรื่องราวของคนญี่ปุ่น เพราะว่าเราเป็น คนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว ได้เห็นวัฒนธรรม ได้เห็น การต่อสู้ ได้เห็นความอดทนของคนญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนญี่ปุ่นจริงๆ คนญี่ปุ่นก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีเหมือนกัน เหมือนกันทั่วโลกนะครับ คนญี่ปุ่นที่ดีชาวบ้านเนี่ยแหละ ก็ต่อสู้อย่างสันติอหิงสากับโรงงานที่ทำร้ายประชาชน เรื่องจริงในเหตุการณ์ จะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าไปอ่านเนื้อเรื่อง อ่านความจริงมาก่อนที่จะดูหนังมันก็จะไม่สนุก แต่ถึงไม่ได้อ่านเข้าไปดูหนังแล้วก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ เพราะว่ามันเป็น เรื่องที่เราเดาได้นะครับ แต่เหตุการณ์ประกอบแวดล้อมเนี่ยเราก็ไปดู คือความเป็นการแสดงของเรื่องนี้มันยัง ไม่เต็มที่ มันดูเหมือนเป็นสารคดีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเราดูหนังประเภทชีวประวัติหรือหนังที่สร้างจากเรื่องจริง บางทีเราใส่รายละเอียดอื่นๆ ที่มันทำให้หนังสนุกขึ้นมามากกว่านี้ก็ได้ อย่างเช่นอีริน บล็อกโควิสของ จูเลีย โรเบิร์ตที่ ได้รับรางวัลออสการ์จากผู้เรียกร้องต่อสู้สิทธิของคนที่ถูกโรงงานทำร้าย หนังพล็อตเรื่องเดียวกันเลยในอเมริกา อันนั้นหนังดังทำได้หลายร้อยล้านทั่วโลกแล้วจูเลีย โรเบิร์ตก็ได้รางวัลออสการ์ด้วยนะครับ น่าจะได้นะถ้าพี่โอไม่ผิดนะครับ คือพล็อตเรื่องเดียวกันเนี่ย เรื่องนี้น่าจะทำได้ขนาดนั้น เพราะว่าดาราใหญ่อย่างจอห์นนี่เดปก็มาแสดง แล้ว บรรยากาศในญี่ปุ่นดูแล้วมันก็สมจริงดูแล้วน่าเชื่อถือ พี่โอก็สนุกกับเนื้อเรื่องและสนุกกับบรรยากาศของญี่ปุ่น แต่ การดำเนินเรื่องมันก็อืดอาดเนิบนาบ แล้วก็ ฉากที่ควรจะตื่นเต้นมันก็ไม่ตื่นเต้นน่ะ ฉากที่ถูกทำร้าย ฉากที่การต่อสู้ที่เป็นอุปสรรค ที่ต้องลุ้น เราก็ไม่รู้สึกว่าลุ้นนะครับ ตัวละครบางตัวที่เรารักเราชอบอย่างตัวละครเด็กที่เป็น Minamata ที่จอห์นนี่เดปเนี่ย เราก็เดี๋ยวมันจะต้องมีบทแน่เลยจอห์นนี่อุตส่าห์ให้กล้องไป แล้วมันก็หายไปเฉยๆ มันอันนี้ขอ spoil เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคาดหวังว่าตัวละครตัวนี้ที่น่ารักเนี่ยมันจะกลับมามันไม่กลับมานะครับ นอกนั้นพอ spoil ตรงนี้ก็หมดแล้วไม่เหลืออะไรละ ว่า ที่เหลือก็ไปดูว่าเขาต่อสู้อย่างไร เขาจะรับสินบนจะรับใต้โต๊ะ หรือเขาจะเอาชนะความขี้เมาของเขาได้หรือไม่ แล้วสุดท้ายเขากับนักต่อสู้นักเคลื่อนไหว ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะลงตัวลงเอยอย่างไร แต่ตามประวัติที่แท้จริงก็คือ Minamata เป็นผลงานสุดท้ายของ W. Eugene Smith ซึ่งถือเป็นผลงานล้ำค่ามากของนิตยสาร Life นะครับ เป็นผลงานที่ ขึ้นชื่ออยู่ในหอเกียรติประวัติอะไรประมาณนี้เลย ถึงได้เอาเรื่องนี้มาสร้าง ก็เป็นหนังที่สนุกพี่โอให้ได้ 7 เต็ม 10 ครับ น่าเสียดายที่ ถ้า หนังก็ยาวแล้วอะ ถ้าอุดรูรั่วต่างๆ คือ บางฉากบางตอนมันก็ ดูเป็นหนังเราก็เห็นอย่างจอห์นนี่เดปร้องเพลงที่มันไม่ได้อยู่ในยุคสมัยเดียวกัน อันนั้นยังเอามาใส่ได้เลย น่าจะใส่ความสนุกอื่นๆไปอีก มัน จะได้มากกว่านี้ อาจจะได้ถึง 8 ถึง 9 เสียดายครับ แต่ก็ ไม่ได้เสียใจที่ดูเรื่องนี้ ถือว่าไปดูเอาความรู้ไปดูจอห์นนี่เดปไปดูบรรยากาศญี่ปุ่น ไปดู ประวัติศาสตร์ของ Minamata คุมาโมโตะญี่ปุ่น เท่านี้เราก็พอใจแล้วครับ พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ